อ่าอันดับแรกเลยนะครับ วิธีก็คือ ตอนที่เราซื้อทริมเมอร์นี่เดี๋ยวเขาจะมีตัวนี้แถมมาให้นะครับ เราก็ คลายคลายน็อต คลายน็อตตรง แป้นฐานทริมเมอร์นี่ออกแล้วครับเป็นพลาสติกอย่างนี้ เราใส่ใส่ตัวนี้เข้าไปนะครับ แล้วก็ยึดกลับไว้เหมือนเดิมนะครับ เดี๋ยวมันเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ ก็คือตัวนี้จะเป็นตัว ตัวกันไม่ให้ตัวดอกเนี่ย ดอกตัวคาร์ไบเนี่ยไปกระทบกับไม้นะครับ เพราะเดี๋ยวตัว จะวิ่ง วิ่งไปลักษณะนี้นะครับ ไปตามตัวจิกเลย นะครับ เราลองดูเลยนะครับ เราก็ใส่ ดอกกัดตรงธรรมดาครับ นี่ครับ นี่เราก็จะได้ตัวแกะสลักที่เป็นตัวหนังสือนะครับ อ่าอันนี้ต้องยกเครดิตให้อาจารย์นิคมนะครับผู้เป็นผู้ที่ออกแบบตัวจิกตัวหนังสือมาให้นะครับเอื้อเฟื้อ ตัวเพจมาให้นะครับ การทำงานของมันก็คือว่าตัว ตัวนี้นะครับ ตัวแหวนที่เราใส่ไป นี่นะครับมันก็จะไป ไปอยู่ตรงสันไม้อ่าดอกมันจะไม่ไปกระทบ ลักษณะอย่างนี้นะครับนะครับ ดอกดอกจะไม่ไปโดนตัวจิกนะครับจะโดนตัวนี้ก่อนเพราะฉะนั้นตัวนี้ที่เขาแถมมาก็จะมีประโยชน์ด้วยนะครับแต่ว่าขนาดเนี่ยมันก็จะลดลดลงไปจากขนาดจริง ตามตามระยะของตัวที่ตัวดอกห่างจากตัว ตัวแหวนครอบนี้นะครับ การทำงานจะเป็นแบบนี้ครับ